ดีมีความสุขค่ะทุกคน วันนี้สวนน้อง ATM พันไม้ก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้กับกวักมรกตด่างเหลืองต้นนี้นะจ๊ะด่างเหลืองออกครีมๆค่ะ อันนี้ก็ย้ายจากกระถางไซส์นี้นะจ๊ะ อันนี้ไซส์ 12 นิ้วเนาะแม่น้อง ATM ก็จะย้ายขึ้นมาเป็นกระถาง 15 นิ้วเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มกอแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เราจะแต่งกิ่ง เราได้แต่งกิ่งเขียวออกนะจ๊ะ กิ่งไหนที่เขียวเราก็ตัดออกค่ะ เราตัดออก 3 กิ่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ทาปูนแดงค่ะ อันนี้เล็บก็จะดำๆหน่อยนะคะ อันนี้ทาปูนแดงนะคะ กันเชื้อราเข้าโคนต้นน้องเขาค่ะ อันนี้ก็เราก็เหลือเอาไว้แค่กิ่งไหนที่ด่างเนาะ นี่เราจะตับตั้งแม่เป็นกระถาง 15 นิ้วนะจ๊ะ จะปลูกให้เต็มๆเลยค่ะ อันนี้นี่แม่น้อง ATM จะให้ดูค่ะ นี่รากฟูมากเลยค่ะ รากเต็มกระถางแล้วเนาะล้นๆประมาณกอนี้ก็ประมาณ 2 ปีแล้วค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ดูแลเนาะจับมาจากที่มุมหน้าบ้านค่ะ เราก็จะมา up size กระถางให้รองพื้นด้วยมะพร้าวสับนะคะมะพร้าวสับที่เราแช่น้ำล้างสารเทนนินแล้วค่ะ เราก็รองลงไปเลยเนาะเสร็จแล้วเราก็จะ ใส่ กันมดกันแมลงไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนเดี๋ยว แม่น้อง ATM จะใส่กันมดกันแมลงเนาะ ใส่ไปรอบๆเลยค่ะ ใส่ไปรอบโคนเลยนะคะ เพื่อที่ว่ามดเขาจะได้ไม่มาเล่นรากค่ะ เราใส่กันมดกันแมลงเนาะ เสร็จแล้วก็ วันนี้เราจะใช้ดินถุงนะคะ เราจะใช้ดินถุงที่เราซื้อมาถุงละ10 บาทนี่จ้ะ เราใส่มะพร้าวสับให้ลงไปในกระถางก่อนเนาะแบบนี้ค่ะ อันนี้เราจะปลูกแบบง่าย ๆนะคะ เพราะว่าถึงเวลาเราก็ต้องเปลี่ยนวัสดุปลูกเนาะ มะพร้าวเขาก็มีวันหมดอายุเหมือนกันค่ะ จะทำให้ต้นไม้เราไม่มีสารอาหารนะคะ เราจะเน้นเป็นมะพร้าวสับค่ะ อันนี้เราจะ ปลูกกวักมรกตด่างเหลืองนะคะ กิ่งนี้คือ อัน นี้เนาะเราก็ดึงออกไปชำใหม่เลยค่ะ นี่จ้ะอันนี้เราก็ดึงออกไปชำเนาะเพราะว่าเห็นเขาเอ็นไปเอ็นมาเนาะเดี๋ยวเราจะไปชำเอาไว้ค่ะ ก็จะได้อีกเพิ่มขึ้นมาอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็ใส่มะพร้าวสับลงไป ใส่มะพร้าวสับลงไปนะคะ หลังจากที่เราใส่มะพร้าวสับเสร็จแล้วเราก็จะใส่ ดินใบก้ามปูลงไปเลยค่ะ เราก็จะใส่ดินใบก้ามปูไปรอบๆกระถางเลยนะคะ เพราะว่ามะพร้าวเนี่ยเขาก็จะโปร่งโล่งสบายอยู่แล้วค่ะ นี่เนาะนี่เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะกระถางอันนี้จะเป็นกระถางออกซิเจนนะคะ เราใส่มะพร้าวสับไว้รอบๆกระถางเนาะเพื่อที่จะไม่ให้ดินไหลค่ะ นี่จ้ะแล้วเราก็ใส่ดินใบก้ามปูลงไปเลยนะคะ แบบนี้จ้ะ ปุ๋ยเราก็จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะวันนี้ออสโมโคสหมดเนาะเราก็จะใส่อินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยมูลวัวค่ะที่อัดเม็ดเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เราก็ใส่ให้รอบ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 ๆโคนเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีปลูกง่าย ๆนะคะ ของสวนน้อง ATM พันไม้ ใส่ไปรอบๆเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยตัวนี้ค่ะ โรยรอบๆนะ สักหนึ่งหยิบมือก็พอค่ะหนึ่งหยิบมือนะ เสร็จแล้วเราก็นำมะพร้าวสับ มาโรยรอบๆกระถางแบบนี้เลยค่ะ นี่เนาะ แล้วเราก็ นำไปรดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็วางไว้ ตรงที่เราจะเลี้ยงให้เขารับแดดช่วงเช้าๆนะคะ เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ไม่ยุ่งยากเนาะ เราปลูกแบบง่ายๆ อันนี้ทำจับมือพาทำเลยค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ ก็จะสวยแบบนี้เนาะเดี๋ยวเขาก็จะออกเป็นฟอร์มกอค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เราก็ใส่มะพร้าวให้ล้นๆเลยค่ะ มูลไส้เดือนเวลาเราเก็บมูลไส้เดือนเราก็จะนำมูลไส้เดือนน่ะมาโรยรอบกระถางให้น้องเขาเนาะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ เป็นการปลูกกวักมรกต ด่างเหลืองด่างขาวครีมของสวนน้อง ATM พันไม้นะคะ ไปทำตามกันได้นะคะทุกคนคลิปนี้ก็แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ